เฮ้ยยู nuklengton มื้อนี้จะพาไปกินเฟอน้ำตกสุดเข้มข้น เห็นบ่ทุกคนเห็นบ่เครื่องแน่นๆ น้ำข้นๆ เป็นตะมันคักทุกคนเอ้ยนอกจากเส้นเฟอแล้วก็มีเส้นหมี่เหลืองพร้อมเด้อมีให้เลือกทั้งเนื้อหมูและเนื้องัว Totoreview ภูมิใจเสนอฮ้านเฟอเฮือโปะนารินฮ้านเพิ่นจะตั้งอยู่ใกล้ๆมินิบิ๊กซีธาตุหลวงเส้นทางจะขี่ไปหาแคทมูนหันเด้อเป็นฮ้านเฟออีกหนึ่งฮ้านที่หลายคนกำลังให้ความสนใจ จุดเด่นเลยก็คือน้ำซุปที่สุดจะเข้มข้นและเครื่องที่ใส่มาให้แบบแน่นๆ เฟอถ้วยน้อยราคาสามพันถ้วยใหญ่สามสิบ และถ้วยโปะสามสิบห้ามีผักดองและผักกับไว้ให้บริการฟรีพร้อมข้าวขาหมูก็มีเด้อแอดบ่ได้สั่งดอกคนข้างๆเพิ่นสั่งก็เลยขอถ่ายมาเบิ่งจักหน่อย ส่วนมีน้ำตกเพิ่นเนี่ยรสชาติน้ำซุปเข้มข้นดีบ่ต้องปรุงหยังเพิ่มก็ได้ใส่หมักเผ็ดจักหน่อยแล้วก็สวดได้เลย เห็นบ่ทุกคนเบิ่งนำกันไหมเจ๊กินนะเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บบ่ว่าจะเป็นเนื้องัวหรือว่าเนื้อหมูก็นุ่มนุ่มดีกินง่าย ใส่กับเส้นหมี่เหลืองนุ่มๆ บวกกับน้ำซุปมันๆอีกแห้งคักบาดนี้นะเจ๊ใหญ่ก็เลยสวดเอาสวดเอาแบบบ่มีสะดุดแห้งกินก็แห้งมันหยุดบ่ได้บาดนี้มาเบิ่งของแอดเดอร์เอาเป็นเส้นเฟอรสชาติก็คือกันของเจ๊ฮะแหละต่างแต่เส้นเฟอกับเส้นหมี่ซื่อๆลูกชิ้นเพิ่นก็ใส่มาให้หน่วยใหญ่ๆแบบพอดีคำเส้นเฟอก็ถือว่าเหนียวนุ่มเข้ากันกับน้ำซุปได้เป็นอย่างดีบ่ฮู้จะบรรยายจังใดเอาเป็นว่าพากันไปลองชิมเบิ่งเด้อฮ้านเฟอเฮือโปะนารินเปิดฮ้านตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าจนฮอดห้าโมงแลงปิดทุกๆวันเสาร์นะจ๊ะ